ว้าว RGV 250 ครับ ตัวนี้เป็น VJ 21 รถประมาณปี 87 สวยมาก สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้เอารถ 2 จังหวะในยุค 90 ที่ใครหลายๆคนอยากจะเป็นเจ้าของแต่ไม่ได้เป็นเจ้าของเพราะไม่รู้ว่าจะไปหาซื้อที่ไหนวันนี้ ขอบคุณพี่หนูนะครับ มีเต็มอุเทนนะครับที่ได้ ใจดีนะครับเอารถคันนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ยนโฉมกันสำหรับคนที่กำลัง มองหาอยากจะทำ RGV หรือว่าที่กำลัง มองหาอยากจะได้อยากจะจับจองเป็นเจ้าของวันนี้ เอามาให้ชมกันในสไตล์ แป๊บซี่นะครับแป๊บซี่นี่ก็เป็นรถแข่งของเควินชวานนะครับในสมัยนั้นในยุคนั้นซึ่งเป็นลายแป๊บซี่นะครับก็ใช้ RGV 500 แต่ ทุกวันนี้นะครับรถ RGV 250 ไม่ว่าจะเป็น VJ21 หรือ VJ22 ก็จะนิยมเอาลายนะครับไม่ว่าจะเป็นแป๊บซี่หรือว่าลายลักกี้นี่แหละครับเอามาทำเป็นลายรถ Suzuki ตัวนี้เบอร์ 34 เควินชวานสวยมากๆครับ สวยมาก เดี๋ยวจะติดเครื่องให้ฟังนะผมอยากรู้ว่าความแตกต่างระหว่างเสียงของ VJ21 กับ เสียงของ VJ22 อันนี้คันของผมเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันเพราะ ต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันสำหรับ RGV 250 คันนี้ก็เป็นรถของลูกค้านะครับที่ ได้นำมาให้พี่หนูนะครับมีเต็มอุเทนเนี่ย มาจัดสภาพนะครับก็ทำเครื่องไล่เรื่องของพวกคาบูนะครับทำเครื่องเพื่อให้ พร้อมกับการใช้งานซึ่งวันนี้ต้องบอกว่า พร้อมแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวจะไปวิ่งเล่นจะเอาไปวิ่งไม่ให้วิ่งเล่นขี่เล่นนะครับอยู่แถวแถวถนนอักษะใครที่ อยากจะดูอยากจะยนโฉมหรือว่าอยากจะถ่ายรูปก็ ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับรถสวยมาก ผมบอกเลยว่าสวยกว่ารถผมอีก <laughs> เพราะว่ารถมันบิ้วไปเยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะชุดสีนี่เป็นงานเขาเรียกว่าอะไรนะ คือเป็นงานแบบ เขาเรียกอะไรนะ Airbrush นะครับเป็นลักษณะแบบพ่นสีเอาแล้วงานลายเส้นนะครับคมกริบยังกับใบมีดโกนยังไงอย่างนั้นก็ว่าได้ ข้างในนี่โอ้ยมีอะไรอยู่ข้างในอีกเยอะแยะนะครับสำหรับตัวโครงตัวนี้นี่ ครอบ Kevlar นะสวยมากแล้วโครงนี่นะครับโอ้โหเงาตาแตกเลย พี่หนูบอกว่ารถคันนี้เพิ่งทำเสร็จนะครับยังไม่ได้ ไปวิ่งทดสอบที่ไหนเลยซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะไปวิ่งทดสอบกันนะครับว่า ขี่ตามกันไปแล้วนะครับ VJ21 VJ22 โอ้ หาโอกาสนี้แบบนี้ยากครับที่จะได้รับชมแบบ รถในตำนานยุค 90 ที่เป็นรถในตระกูล 250 cc ที่จะวิ่งพร้อมๆกัน ทั้งตัวพี่แล้วก็ตัวน้องนะครับตัวน้องตัวพี่ก็คือ VJ21 นะครับส่วนตัวน้องก็คือ VJ22 นะครับตัวนี้ออกมาก่อนรูปลักษณ์ดีไซน์ความแตกต่างของ 21 กับ 22 ก็มีหลักๆอยู่ เยอะอยู่พอสมควรจะบอกว่าไม่แตกต่างเลยก็ไม่ได้แตกต่างค่อนข้างเยอะเพราะว่าในเรื่องของตัวโช้คหน้านะครับไล่ตั้งแต่โช้คหน้าเฟรมสวิงอาร์มนะครับแล้วก็ ดีไซน์ทุกอย่างมันถูกพัฒนามาจาก VJ21 ทั้งหมดเลย ต้องบอกว่าทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวท้ายนะครับก็แตกต่าง ทั้งท้ายทั้งหน้าทุกอย่างแตกต่างหมดเลยนะครับ <laughs> โอ้ยสวยมากรถสวยมาก เดี๋ยว ผมจะให้ พี่หนูติดเครื่องให้ฟัง เดี๋ยวติดเครื่องให้หน่อยอยากฟังเสียง อยากฟังเสียงมากตอนนี้เอาฟังเสียงก่อน ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าตัวนี้เป็นท่อเดิมนะครับเป็นท่อเหล็กนะครับท่อเดิมที่ติดรถมาแต่ว่าปลายเนี่ยเป็นปลายของไทก้านะครับซึ่งก็เหมือนกับของผมเลยนะใสๆเลยอะเดี๋ยวให้พี่หนูสตาร์ทให้ฟังเนี่ยผมอยากฟังมากเลยเสียง VJ21
เอาสตาร์ทเท้าหรือสตาร์ทมือครับ
ผมขอสตาร์ทเท้าดีกว่า เดี๋ยวจะเดี้ยงไปอีก โอ้นี่ เดี๋ยวให้พี่หนูเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลหน่อยค่อยๆไล่แล้วกันครับเดี๋ยวค่อยๆไล่นะ มันท่อเดิมเนาะ <laughs> นี่ ไม่น่ามายืนถ่ายตรงนี้เลย โอเคเพื่อท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมบอกว่าผมเต็มหน้าผมเลยทั้งสองข้างเลยเอาใหม่ผมขออยู่ข้างๆแล้วกัน <laughs> โอ้ เพราะมาก วัดรอบใช้ไม่ได้เหรอ อ๋อโอเค โอ้ เออ วัดรอบทำไมมันเริ่มจากเลข3อ่ะ
ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นปีที่เขาทำ
เออแปลกดี เออแปลกดีแปลกดีเออผมก็ว่าทำไมวัดรอบมันไม่ขึ้นจริงๆ ตัวนี้มันขึ้นเลข3เลย
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของพี่หนูนะครับใครที่สนใจ อยากจะ เอารถมาจัดสภาพกับพี่หนูนะครับก็ติดต่อเข้าไปที่ Facebook นะครับมีเต็มอุเทนได้เลยไม่มีใครไม่รู้จักนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับโอ้โหสวยมากๆสวยมากๆท่อรถผมก็คงไม่ต้องไปสตาร์ทให้ฟังแล้วครับเพราะว่าก็คงฟังกันจนเบื่อแล้ววันนี้ก็เลยขอเก็บภาพ VJ22 มาฝากกันดูกระจกแม่โอ้โหนี่ก็คือกระจกเดิมเนาะมันก็จะเป็นลูกยางแบบนี้นะ นี่กระจกเดิมมันก็ประมาณนี้นะครับด้านหน้าก็เป็นไฟตาเดียวเหมือนกันนะครับโช้คนี่ก็เป็นโช้คไม่ได้เป็น upside down เหมือนกับ VJ22 นี่ VJ22 ก็จะหล่อกว่าหน่อยนึงนะครับเพราะว่าเป็น upside down ในส่วนหน้านะครับอื่นๆนี่ก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าสำหรับคันนี้นี่ผมประทับใจมากเพราะว่ารถมันเลี่ยมมากๆสวยมากๆหม้อน้ำ โอ้ ข้างในก็ ดูแบบเนาะก็มีแบบ ของแต่ง นะครับมีของแต่งมีโช้ค มีหม้อน้ำมีตัวนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวจะไปขี่รถเล่นกันนะครับก็ใครเจอทักทายได้นะครับก็เดี๋ยวกำลังจะไปกันนี่ แผงคอก็ เอ๊ะตัวนี้เป็นแผงคอเดิมไหม ไอตัวนั้นมันไม่มี คือตัวนี้มันไม่มีอยู่แล้วหรือว่ามันหายไป
มันเป็นรุ่นที่ไม่มี
อ๋อมันเป็นรุ่นที่ไม่มีไอตัว
ความแตกต่าง
โอ้แตกต่างเยอะจะบอกว่าไม่แตกต่างเลยไม่ได้แตกต่างเยอะมากนี่ไอตัวเหล็กตัวนี้นะเมื่อกี้พี่หนูแผงคอก็ไม่เหมือนกันเนาะตัวเหล็กยึดตัวนี้จะเหมือนแกมมา150บ้านเรา แต่ว่า VJ21 มันไม่มีเนาะ โอ้ ไฟท้ายนี่ก็คนละเรื่องเลย ไฟท้ายก็แบบค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะครับแล้วก็ VJ22 เนี่ยท่อมันจะออกฝั่งเดียว แต่ว่า VJ21 ท่อมันจะออกสองข้างนะครับออกซ้ายออกขวาเลยแต่ว่า VJ22 มันจะมาออกฝั่งขวาเป็นท่อคู่นะครับอันนี้ก็คือความแตกต่างUpside Down ก็บอกไปแล้วนะครับแล้วก็มีโอ้ยบังโคลน กันโคลนนี่เบลเลอร์บล่าเลยแล้วก็ไฟเลี้ยวดูดิ โอ้เท่ากำปั้นผมเลย <laughs> ดีไซน์รถรุ่นเก่าก็ประมาณนี้ครับเสน่ห์ของมันคือแบบนี้แหละนะครับคือแบบ Suzuki เองก็บอกเลยว่าดีไซน์นี่ค่อนข้างที่จะแตกต่างนะครับโอ้ยไฟเลี้ยวอ่ะไฟเลี้ยวใหญ่มาก หล่อมาก VJ21 นะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้เก็บ เอา VJ21 มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันที่แบบสภาพ โอ้โหสวยมากๆนะครับ สำหรับคันนี้ หลายๆคนอยากจะรู้งบประมาณว่าเบ็ดเสร็จแล้ว ทั้งค่าตัวรถทั้งค่าทำไปเท่าไหร่
ไม่บอกตัวเลขดีกว่า
ไม่บอก
ใช่ครับ
ผมเข้าใจนะเพราะจากตัวผมเองแล้วกันผมรู้ว่า <laughs> มันมหาศาลนะครับต้องบอกว่าใช้คำว่ามหาศาลเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นอะไรโอ้โหแต่ละชิ้นกว่าจะหาได้แต่ละชิ้นนี่คือใช้แบบ ใช้เวลาในการหาแล้วก็หายากมากๆนะครับแล้วไม่ใช่ว่าจะหากันง่ายๆนะครับนะ โอ้ยสวยมาก เดี๋ยวจะไปขี่รถเล่นอักษากันท่านผู้ชมนะครับก็ใครที่ คงตามไปไม่ทันเพราะว่าอันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับก็เอามาฝากกันเนาะ VJ21 สวยมาก เดี๋ยวไปถ่ายรถเล่นกันที่อักษาดีกว่าเอาแบบว่ามุมสวยๆนะจอดโพสคู่กันตอนนี้พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วเพอๆเดี๋ยว น่าจะเข้าอันนี้ไม่ทันเข้าพุทธมณฑลไม่ทันพุทธมณฑลนี้จะสวยมากครับเข้าไปด้านในนี่โอ้ย ครั้งแรกเลยครับตอนนี้ก็ VJ 21กับ22เจอกันหล่อมาก ขาวกับดำเลยนะ <laughs> คันนึงก็ถ่ายสวยๆคันนึงก็ถ่ายดำดำ โอ้
สวยงามมาก
สวยงามมาก สวยงามสวยงามเอาใจสายซูหน่อยวันนี้ NSR เห็นก็คงอิจฉาเราแหละ <laughs> อันนี้หน่อยนะฝากถึง NSR หน่อยแล้วกันนะครับ NSR เห็นก็คงอิจฉาแต่ว่าเขาคงไม่อิจฉาหรอกเพราะว่าเวลาเขารวมตัวกันเขารวมกันเป็น10เรารวมกันทีนึงนี่ไม่เกิน2ลำนะ โอเคก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันใครที่อยากจะ เอาพวกรถเก่านะครับมาบิ้วหรือว่ามาจัดสภาพก็ติดต่อได้ที่พี่หนูนะครับมีเต็มอุเทนนะครับ Facebook ก็ทักกันเข้ามาพิมพ์ภาษาไทยมาเลยนะครับเข้าไปขอรายละเอียดได้ในส่วนของการบิ้วรถหรือว่าการทำรถนะครับอันนี้ก็โฆษณาให้นะครับใครสนใจก็ ทักได้เลย ไหนอ๋อเนี่ยเหรอนี่นะครับ Facebook ใครก็ไม่รู้หน้าตาล้อหล่อนี่ อ่ะประมาณนี้นะครับฝากไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม เดี๋ยวเจอกัน ที่ถนนอักษานะครับเดี๋ยวไปขอไปขี่รถเล่นก่อนสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ